สังคมถิ่นฐานที่เราอยู่แต่ละที่เนี่ยนะฮะมันมีข้อแตกต่างกันนะครับผม นะครับข้อแตกต่างกันนะครับ เรามาอยู่ที่สังคมอย่างเช่นเราอยู่บ้านเรา เอายกตัวอย่างเช่นอยู่ภาคกลาง เราเป็นคนภาคกลาง เป็นคนภาคไหนก็ได้ยกตัวอย่างเป็นคนภาคกลางเป็นคนภาคอีสานเป็นภาคเหนือเป็นภาคใต้นะครับผม ภาคกลางภาคอีสานภาคเหนือภาคใต้ ครับ ตะวันตกตะวันออกช่าง แต่ละภาคเนี่ยเวลาสลับมันไปอยู่เช่นเอายกตัวอย่างเช่นการที่เราไปอยู่เป็น ไม่ใช่ไปทำงานนะครับผมไปอยู่เป็นครอบครัวก็คืออาจจะเป็นลูกเขยเป็นลูกสะใภ้แบบเนี้ยนะครับผม อาจจะไปเป็นลูกเขยเป็นลูกสะใภ้นะครับผม สังคมอ่ะแต่ละ หมู่บ้านแต่ละจังหวัดนะครับแต่ละ หมู่บ้านดีกว่านะครับ นะแต่ละชนเผ่าแต่ละ กลุ่มเนี่ย มันจะอยู่เรียกการทำมาหากินการทำอะไรก็แตกต่างกัน พอเวลาเราไปอยู่นะครับ เวลาเราไปอยู่เนี่ย นะ มันก็จะเป็นแบบ อีกแบบนึงของเราครับ อย่างเช่นผมผม ผมจะทักทายนะผม ผมไปอยู่ภาค ผมไปอยู่ภาคเหนือนะครับผม ภาคเหนือเนี่ยก็มีคนหลายแบบแต่ละชุมชนน่ะเรียกว่าชุมชนแล้วกันแต่ละหมู่บ้านถ้าเราไปเป็นลูกเขยไปเป็นลูกสะใภ้อะไรนะครับเราไปอยู่ด้วย นะครับ คือชุมชนแต่ละชุมชนหรือกลุ่มบ้านหรือเอาบ้านก็ได้บ้านบ้านนะครับ บ้านคนบ้านเฉพาะเป็นหลังๆเนี่ยเอาแต่ละครอบครัวนะครับผม ก็จะความเป็นอยู่เหมือนกันเลยจังหวัด ภาคเหนือบางหมู่บ้านเดียวกัน หมู่บ้านเดียวกันครับแต่บ้านครอบครัวไม่เหมือนกันมันก็มันไม่เหมือนกันครับ บางครอบครัวก็ใช้ ทำตัวเหมือนมีเงินทำตัวให้เหมือนมีเงินเยอะๆแล้วก็ใช้เงินเฟ้อทั้งที่เงินไม่ค่อยมี บางคนก็อยากจะร่ำรวยแต่ว่าใช้เงินโดยที่ไม่ได้สนใจอะไรเลยนะครับ นะครับใช้เงินโดยที่ไม่สนใจอะไรนะ แต่ใช้เงินแบบ ฟุ่มเฟือยอ่ะครับผม บางบ้านเนี่ยครับ กับข้าวก็ไม่กินซ้ำมื้อกันนะ ต้องทำทุกมื้อแล้วก็บ่นเห็นไหมครับ ผมก็ไม่เข้าใจ เช้ามื้อหนึ่งทำกลางวันมื้อหนึ่งต้องมาทำเย็นมื้อหนึ่งต้องมาทำ โอ้โหนะครับบางทีครับแล้วอย่างการกิน ถ้าเราคนเราที่ทำงานอยู่ตามกรุงเทพในกรุงเทพไม่ในกรุงเทพเอาในเมืองแล้วกันนะผมที่ทำงานจริงๆเป็นพนักงานเป็นคนทำงาน ในบริ